คือสาจ๋าก็จะมาแชร์นะคะ ประสบการณ์ในการทำจมูกเป็นครั้งแรกทุกคน Say hi ค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องSAJA Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทุกคนสาจ๋าก็จะมาในช่วงรีวิวพลีชีพนั่นเอง เย้ มันก็คือจะเป็นช่วงรีวิวพลีชีพก็คือสาจ๋าก็จะมาแชร์นะคะ ประสบการณ์ในการทำจมูกเป็นครั้งแรกทุกคน เห็นหน้าสาจ๋าที่เปลี่ยนไปไหม <laughs> สาจ๋าไปทำจมูก มาแล้วนะคะทุกคนเป็นเวลาครบนะคะ1เดือนเต็มตอนนี้ก็คือเราก็เลยจะมาแชร์นะคะ ประสบการณ์ในการที่เราได้ไปทำมา แล้วก็มาบอก ต่อสาวๆเนาะที่กำลังคิดที่จะทำนะคะ แล้วก็ทำออกมาแล้ว ก็จะบอกว่ามันเป็นยังไงสำหรับ เคสของสาจ๋าเป็นเคสที่เนื้อน้อยมากทุกคนย้ำนะคะว่าน้อยมากตอนที่คุณหมอบีบออกมาก็คือแบบ ออกได้นิดเดียวอะทุกคนออกมาได้แค่กับกระจิ่งเดียวเอง สาจ๋าก็เลยแบบ เครียดตอนแรกว่าจะทำได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่คุณหมอของสาจ๋านี่เก่งมากเลยค่ะทุกคนสามารถทำออกมาให้แบบสาจ๋าแบบ มีดั้งที่แบบ ปังปุริเย่มากนะคะซึ่งคุณหมอที่สาจ๋าได้ไปทำก็คือคุณหมอนิวนะคะนิววี คนที่แบบที่คลินิกเขาจะเรียกชื่อคุณหมอประมาณนี้เนาะแล้วก็ที่คลินิกอ่ะที่สาจ๋าไปทำนั่นก็คือที่หทัยทิพย์คลินิกนะคะอยู่แถวพระราม2นะคะทุกคน คลินิกนี้นะคะก็เป็นคลินิกที่มีชื่อเสียงมาระดับหนึ่งแหละเยอะเลยแหละเพราะว่าคนที่ไปทำอ่ะคือเยอะมากแล้วตอนที่สาจ๋าไปทำนะทุกคนคือแบบสาจ๋าก็เกือบเป็นคิวสุดท้ายแล้วอ่ะตอนที่ไปรอทำอ่ะคือนานมากทุกคนนานจนแบบหลับไปหลายตื่นเลยอ่ะเพราะว่าสาจ๋าได้ไปตั้งแต่เช้าใช่ไหมได้คิวทำประมาณ4 โมงเย็นนะทุกคนซึ่งมันก็แบบเย็นมากเลยค่ะมันแบบมันทำให้เราแบบรอนานจนเราแบบจากที่ตื่นเต้นจนหายตื่นเต้นอะไรประมาณเนี้ยทุกคนแล้วทีนี้สาจ๋าก็เลยจะมาพูดว่าการที่แบบ เราอะเริ่มทำเนี่ยมันเป็นยังไงและดูแลประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยค่ะพอถึงวันนัดนะคะทุกคนสาจ๋าก็ได้เข้าไปพบกับคุณหมอเนาะ ทรงที่สาจ๋าเลือกนะคะก็เป็น slope ปลายพุ่งนะคะสาจ๋าใช้เยื่อหลังหูทำนะคะก็คือต้องเจ็บ2ที่เลยก็คือทั้งจมูกตรงนี้แล้วก็หลังหูเนาะตอน ที่เข้าไปทำอ่ะทุกคนก็คือเขาจะฉีดยาชานะคะบอกเลยว่ามันเจ็บมา กเจ็บแบบน้ำตาไหลแบบทนไม่ได้ทุกคน คือแบบคุณหมอฉีดตรงเนี้ย ตรงปลายจมูกตรงเนี้ยทุกคน ฉีดยาชาปลายจมูกเสร็จแล้วก็ฉีดนับได้แบบเกือบ10เข็มอะที่หมอฉีดเข้าไปอะ พอฉีดเสร็จใช่ไหม ก็คุณหมอก็บอกแบบให้เรารีแลกซ์อะผ่อนคลายก็จะคุยกับเราตลอดเวลานะคะ ทุกคนว่าเดี๋ยวคุณหมอจะ ตัดตรงปีกนั้นนะคะตัดตรงเนี้ยทุกคนคุณหมอเขาจะตัดตรงนี้ตึ๊กตึ๊กสองที่จะตัดตรงนี้แล้วนะคะ เสร็จปุ๊บพอตัดเสร็จเขาก็จะใช้อะไรก็ไม่รู้ว่าเป็นมีดหรืออะไรเราก็ไม่รู้เนาะแต่เราแบบมันไม่เจ็บแล้ว แต่ว่าเรายังรู้สึกว่าคุณหมอกำลังทำอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอแซะแซะแซะเข้าไปแบบจนถึงประมาณเนี้ยทุกคนตรง เกือบเลยคิ้วขึ้นไปอีกอะแซะแบบเนื้อของเราอะแซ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 ะให้มันขึ้นเสร็จเนาะตรงนี้แล้วคุณหมอก็ใช้แบบ ตอกฐานนะทุกคนตอกแบบป๊อกป๊อกได้ยินเสียงเหมือนแบบ ตีตะปูอะตีกับตะปูแบบป๊อกป๊อกอย่างเงี้ยเราแบบโหยใจสั่นมากแบบกำลังแบบจินตนาการตามที่แบบ ที่คุณหมอทำอะทุกคนแล้วยิ่งทำให้เรากลัวเข้าไปใหญ่อะไรเงี้ยแล้วเขาก็มีตะไบตะไบตรงกระดูกของเราเนาะตรงฐานอะไรเงี้ยเพื่อที่จะทำให้มันเรียบแล้วก็ใส่ซิลิโคนได้เนาะ พอคุณหมอใส่เสร็จปุ๊บคุณหมอก็จะแบบ ดูทรงตอนแรกก่อนว่าแบบโอเคไหมแล้วคุณหมอก็เอาออกมาอีกทีนึงแล้วก็เหลาแล้วก็ใส่เข้าไปอีกทีนึงพอใส่เข้าไปอีกทีนึงเขาก็แบบ ก่อนที่เขาจะเย็บอ่ะเขาก็จะแบบให้เราส่องกระจกดูก่อนว่าแบบโอเคไหมพอใจไหมถ้าพอใจแล้วคุณหมอก็จะเย็บ เย็บตรงแผลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เสร็จนะคะเอาเป็นว่าเสร็จเลยเพราะว่าตอนสาจ๋าแบบ ตอนที่ดูแบบตัวเองขึ้นมารู้สึกว่าเสร็จเถอะเสร็จสักทีเถอะอย่างเงี้ย <laughs> มันอยากเสร็จแล้วเพราะมันกลัวมันแบบโอ้ไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยทุกคน เอาละค่ะทุกคนก่อนอื่นเลยเนาะก่อนที่สาจ๋าจะ ไปทำจมูกนะคะสาจ๋าบอกก่อนว่าตอนสาจ๋าทำอ่ะจมูกของสาจ๋าไม่มีความช้ำเลยช้ำแต่ก็แบบเขียวแบบนิดเดียวอะทุกคนเขียวแบบน้อยๆอ่ะเพราะว่าอะไรเหรอคะเพราะว่าสาจ๋ากินตัวนี้ค่ะทุกคนแนะนำเลย นี่ หยินไหเหยาตัวนี้ทุกคน เป็นยาจีนนะคะ ตัวนี้ที่เขากินกันเยอะมาก แต่ตัวนี้สาจ๋ากินมันเป็นตัวเก่า มันจะมี2ตัว อีกตัวนึงเป็นตัวใหม่จะเป็นตัวสีเขียวเนาะ ตัวนี้ทุกคน ตัวนี้ยาสาจ๋ากินเช้าหลังอาหารนะ1เม็ด แล้วก็กลางวันหลังอาหาร1เม็ด แล้วก็เย็นหลังอาหารอีก1เม็ดนะคะ ส่วน ยา ตัวเนี้ย ตัวสีแดงเนี้ย เราต้องกินก่อนทำจมูกอ่ะ ก่อนประมาณ2ชั่วโมงนะคะ ส่วนตอนที่สาจ๋ากินสาจ๋ากินประมาณ3วัน ก่อนทำจมูก3วันนะคะ ทุกคนกินควบคู่กับ นี่ยา เนี่ยใบบัวบกตัวนี้เนาะ กินควบคู่กันก่อนทำจมูก3วันนะคะ พอเราทำจมูกเสร็จใช่ไหมคะทุกคนคุณหมอเขาก็จะมีตัวดามตรงจมูกตรงนี้ให้ใช่ปะแล้วก็ติดพลาสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยตรงจมูกเราคือตรงเนี้ยคือจะต้องติดทั้งหมด7วันนะคะทุกคนแล้วก็ห้ามโดนน้ำ14วันซึ่งหน้าของเราเนี่ยได้แต่แบบว่าเช็ดพวก cleansing หรือน้ำเกลืออะไรเงี้ยคือแต่งหน้าไม่ได้เลยช่วงนั้นเนาะแล้วก็คือจมูกของสาจ๋าบอกก่อนว่าบวมน้อยน้อยแบบน้อยมากๆอะทุกคนก็งงกับร่างกายตัวเองเหมือนกันว่า <laughs> ทำไมถึงแบบไม่บวมเหมือนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ดีอะมันไม่ต้องมันไม่บวมอะทุกคน แล้วก็พอเสร็จจากตรงนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมก็พอวันที่1เนาะก็จะรู้สึกตึงตึงตรงช่วงเนี้ยค่ะทุกคนตรงช่วงหัวตาตึงตรงช่วงจมูกตรงนี้เนาะแล้วก็พอวันที่2ก็จะตึงตรงปลายจมูกแล้วก็หน้าเราก็จะตึงมากขยับปากมากก็ไม่ได้เราไม่สามารถแบบดูดน้ำได้ทุกคนแบบมันตึงตรงช่วงแบบที่เขาเย็บจมูกอะค่ะนั่นแหละแล้วพอมาวันที่4ที่5เนี่ยก็แบบ รู้สึกว่ามันตึงแบบตึงกว่าเดิมอะทุกคนตึงแบบไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยแล้วมันก็เจ็บมากแล้วมันก็ปวดไปหมดเลยเพราะว่าเหมือนยาชามันหมดไปตั้งนานแล้วแหละแต่ว่าความเจ็บมันแบบมันก็เริ่มเพิ่มพูนขึ้นอะไรเงี้ยจนมาถึงวันที่7นะคะทุกคนก็รู้สึกว่าโอเคมันไม่เจ็บแล้วมันแบบมันเริ่มแบบเฉยๆแล้วแต่ว่าก็ยังรู้สึกว่าก้มมากไม่ได้เอียงไม่ได้อะไรไม่ได้เงี้ยเพราะว่าเหมือนเรารู้สึกว่ามันมีแบบซิลิโคนอะดึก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 อยู่ในจมูกเพราะว่ามันเหมือนยังไม่รัดแกนทุกคนเพราะถ้ามันไม่รัดแกนมันก็จะแบบเหมือนซิลิโคนเรายังลอยอยู่อะค่ะ ประมาณนี้ พอครบ7วันนะคะทุกคนเราก็ เริ่มถอดเฝือกได้นะคะก็คือเราก็ได้เห็นจมูกตัวเองเนาะได้เห็นรูปทรงจมูกตัวเองแล้วแต่ว่าตอนที่สาจ๋า ถอดตอนนั้นอะจมูกมันยังบวมอยู่เนาะยังไม่ได้แบบว่าแบบเข้าที่เท่าไหร่มันยังแบบมีความแบบบวมนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็พอผ่านเวลาไปอีก14วัน14วันนี้ก็คือเป็นวันที่นัดตัดไหมนะคะบอกเลยนะคะทุกคนการตัดไหมอะเป็นอะไรที่เจ็บและทรมานมาก มันเจ็บปวดรวดร้าวมากทุกคนคือนอนน้ำตาไหลอะแบบเขาตัดไหมอะคือแบบน้ำตานี่ไหลโอ้โห แบบทำไมมันทรมานอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนพอเราตัดไหมเสร็จนะคะก็ ทิ้งไว้อีกวันหนึ่งเนาะพอทิ้งไว้อีกวันหนึ่งเราก็เริ่มสามารถที่จะเริ่มล้างหน้าได้แล้วนะคะพอเราล้างหน้าก็คือเหมือนเราได้เหมือนใช้ชีวิตปกติแล้วแต่ว่ามันก็ยังตึงทุกคนมันยังมีความตึงอยู่นะคะ เหมือนแบบเราก็จะต้องทำอะไรให้เบาลงจากที่แบบเคยกระฉับกระเฉงก็จะต้องแบบเบาตัวเองผ่อนเลเวลตัวเองลงมาเพราะว่าอาจจะแบบกระทบกระเทือนนะคะต่อการแบบ จมูกของเราได้เพราะมันยังไม่เข้าที่เนาะและอีกอย่างก็คือเราจะต้องนอนนะคะนอนแบบตรงเนี้ย นอนหน้าตรงเนี้ยเป็นเวลา1เดือนเต็มเลยนะคะคุณ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะแบบนอนเอียงได้ซ้ายขวาหรือนอนแบบฟุบลงไปแบบเอาหน้าแบบฟุบลงไปกับหมอนได้เลยนะคะทุกคนเพราะว่ามันจะทำให้จมูกของเราเอียงนั่นเองค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นอย่าหาทำนะจ๊ะ พอครบ1เดือนเต็มนะคะทุกคนสาจาก็ เริ่มทำอะไรได้แบบปกติแล้วเพราะว่ารู้สึกว่ามันเริ่มรัดแกนแล้วนะแต่ว่าก็ยังรัดไม่มากนะคะทุกคนเนี่ย มันก็แต่ว่ารู้สึกว่า มันยุบลงเยอะเลยแล้วก็รู้สึกว่า มันมีแบบ ไม่มีความดึกดึกดึกแล้วอะแต่จากตอนแรกอะตอนนี้มันรู้สึกแบบรัดนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆอะถ้าจะรัดแบบจริงๆเลยอะคือ3เดือนอย่างต่ำนะคะ3เดือนที่ จมูกจะรัดแกนเนาะ เอาละค่ะทุกคนวันนี้นะคะสาจาก็ได้มาแชร์นะคะประสบการณ์ในการทำจมูกนะคะเป็นครั้งแรกนะคะให้ทุกคนได้ฟังกันแล้วนะคะหวังว่านะคะอาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะต่อสาวๆนะคะที่กำลังทำจมูกใหม่ๆเนาะมาลองฟังกันดูเนาะว่าเราควรแบบทำยังไงหรือว่าใครที่กำลังคิดที่จะทำจมูกอยู่ควรจะเตรียมตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูเนาะ ยังไงนะคะวันนี้สาจ๋าก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนก็ก่อนไปนะคะช่วยกด Subscribe ให้สาจ๋าด้วยนะคะสวัสดีค่ะขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย